สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะกราฟแบบว่า โหดีดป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 ีดเลยเนาะนะ หลายท่านก็เก็บกำไรนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ทำ double bottom แล้วนะคะ ก็ยก low ยก low ขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะอ่าทำให้เราได้เห็นโครงสร้างของกราฟนะคะว่ากราฟมีโอกาสที่จะไปทางไหนได้บ้างอ่ะมาดูกันนะคะกราฟจะมีโอกาสที่จะไปทางไหนนะ ในมุมมองของโค้ชนะคะ ก็มองว่า มีโอกาสทั้งขึ้นไปเลย แล้วก็ย่อ retest นะ ย่อ retest นะคะ ก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ นะ อย่างนี้นะ ถ้านับในมุมของ impulse นะคะ อันนี้คือหนึ่ง สองนะคะสามจะจบแค่ตรงนี้หรือเปล่า แล้วลงมาสี่อ่า ลงมาสี่นะคะ ค่อยขึ้นไปทำห้านะ อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ move wave นะคะ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจะจบแค่ตรงนี้ หรือห้าจะไปจบตรงนี้ อ่า แล้ว ค่อยเทลงมา อันนี้มาหาหกก็ได้นะคะทำอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรอนะคะ ต้องรอให้กราฟเนี่ย ขึ้นไปนะ พอกราฟเบรกห้าสิบขึ้นไปนะ retest กลับมาเราต้องรอดูว่า test ลึกหรือว่า test แค่นี้นะคะ ถ้ากราฟยืนตัวแค่ห้าสิบขึ้นต่อจ้ะ นะ ถ้ากราฟขึ้นไปถึงสักห้าสิบ เจ็ดห้าสิบแปดหรือว่าเบรกไปเลย หรือว่าไปหกสิบไปอะไรไปนู่นเลยนะคะ ก็ สามารถนะคะคาดการณ์ได้ว่ากราฟมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ นะ แต่ถ้าเกิดว่า กราฟ เพราะว่าห้ามันยาวได้ไงนะอ่ามันก็จะเป็น ascending ไปเลยนะคะ มันก็อาจจะไม่ใช่ move wave ละ อาจจะเป็นแบบ ascending ไปนะคะ ascending ถ้าเกิดลอยก็คือลอยไปเลยนะคือลอยไปเลย ลอยไปแบบไม่กลับแล้วนะคะ ถ้ากลับ retest นิดเดียวแล้วบินทะลุจักรวาลไปนู่นก็คือไม่กลับแล้วนะคะ แต่ถ้าขึ้นไปแล้ว take เทลงมาแรงๆนะคะ retest กลับมาปุ๊บ ไม่ผ่าน สี่สิบแปด ห้าสิบ มีสิทธิ์ลงมาถึง สามสิบสาม ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบสอง หรือว่า สิบเก้า ที่เดิม นะ ที่เดิมที่เขาเบรกไป เนาะ มีโอกาสลงมาแบบนั้นนะคะ นี่เราก็ต้องวางแผนให้ดีนะ อ่า วางแผนการเทรดให้ดีนะคะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ มาดูนะคะ อีกกรณีหนึ่ง อันนี้คือจะดูเฉพาะ เอ็ม หนึ่ง นะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็ เหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่า จุด ที่กราฟ จะลงมาอาจจะไม่ได้ลึกมากนะคะ ก็อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิมนะคะ แล้วถ้าไม่ผ่านอย่างที่บอกนะคะ ก็เทลงมา แต่อาจจะลงมาแค่นี้ก็ได้นะ อาจจะลงมาแค่ สี่สิบสอง สามสิบเก้า ก็ได้นะคะ อาจจะลงมาแค่นี้ก็ได้นะ หรือถ้าทะลุมาปุ๊บก็มาเจอกัน สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เหมือนเดิมเลย เหมือนอันกราฟเมื่อกี้เลยนะคะอ่ะกรณี เอ็ม หนึ่ง นะคะ เอ็ม หนึ่ง นะ เรามาดูนะ เอ่อราคา ห้าสิบ สี่สิบเก้า อะไรพวกเนี้ยมีความสำคัญมีนัยยะพิเศษนะคะว่าเอ่อถ้าขึ้นไปเบรกได้คือไปต่อ แต่ถ้าเบรกไม่ได้มีกลับนะคะ มีกลับนะ อ่ะมาดู เอ็ม ห้า นะคะ เอ็ม ห้า เนี่ยโค้ชมองอยู่สองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือเป็นในส่วนของ diamond นะคะ เป็นในส่วนของ diamond ค่ะ ก็คือ เนี่ย อ่า ในส่วนของ diamond เนาะอ่ะ ถ้าเขาจะเป็น diamond นะคะ ต้องเบรกค่ะ เนี่ยเบรกห้าสิบไปเลยนะเบรกขึ้นไป retest กลับมาไม่ผ่านก็ขึ้นไปอีก คราวนี้ต้องเบรกห้าสิบหก ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าให้ได้นะคะ ถ้าเบรกได้เปรี้ยงยืนยันว่าอยากขึ้นนะ retest กลับมายก low ก็ไปต่อได้นะคะ ไปต่อได้ค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปถึงนู่นเลย นะ มีโอกาสที่จะไปถึงนู่นเลย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด อะไรไปนู่นนะคะ มีสิทธิ์ที่จะไปถึงนู่น แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งนะ มาดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็นแค่ Wolf Wave ล่ะ เออถ้าเขาไม่ได้เป็น diamond แต่เขาเป็น Wolf Wave ล่ะ นะคะ ดูจากกรณีตรงนี้ นะคะ นับหนึ่ง สองอ่าสอง สาม สี่ ห้า และก็จะขึ้นไปหก อืม จะขึ้นไปหกนะคะ ไปถึงแค่ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า อะไรตรงนี้ แล้วก็ตั้งลำกลับลงมา ที่เดิม ยี่สิบหก ยี่สิบสอง อะไรเงี้ย ก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาส แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น double bottom นะคะ เบรก นะ เบรก ราคาเหล่านี้ เหล่านี้ เบรกห้าสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยไปนะคะ แล้วก็ ไล่ลำไปขึ้นข้างบนนู่นเลย เนาะ ตอนนี้สิ่งที่เราลุ้นก็คือว่าเขาต้องเบรกไปแบบ โอเคอ่ะ อืม เบรกไปแบบแข็งแรงนะคะ ไปเจอหกเนี่ย ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า แถวนี้ ไปเจอตรงนี้แล้ว retest มาเนี่ย ต้องไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบ นะคะ แล้วก็ขึ้นต่อ โอเค เนาะ อันนี้คือมีโอกาสที่จะเป็น double bottom ได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้มองเป็น diamond นะคะ กราฟหนึ่ง อีกกราฟนี้มองเป็น double bottom นะคะ นับเฉพาะตรงนี้นะ นับเฉพาะตรงนี้นะ นี่ นับเฉพาะตรงนี้นะคะ โอเคนะ ไปต่อนะคะ ในส่วนของ อ่า ถ้าสมมุติว่ากราฟไม่ผ่านล่ะ เออ กราฟไม่ผ่าน ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะคะ กราฟก็มีโอกาสที่จะเป็น Wolf Wave ใน เอ็ม สิบห้า เช่นกันนะคะ Wolf Wave ใน เอ็ม สิบห้า หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้คือหนึ่งเนาะเราได้สองละนะคะสามกำลังทำสี่หรือเปล่าเออนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็คือกำลังทำสี่แล้วก็ลงมาห้าลึกเลยนะสองพันหกร้อยแปดสิบสองนะคะ มีนะคะ แล้วตั้งลำให้ได้เพื่อที่จะขึ้นต่อ ก็ค่อนข้างไกลนะคะ ถ้าขึ้นถ้าตั้งลำได้ ถ้าลงมาตรงนี้จริงๆ แสดงว่าเขาเป็น Wolf Wave ค่ะนะคะ ถ้าเขาเป็น Wolf Wave เขาก็ขึ้นไปนู่นเลย สองพันแปด อะไรไปนู่นเลยค่ะ สองพันแปด สองพันเก้า อะไรไปนู่นนะคะ ก็มีโอกาสระหว่าง Wolf Wave กับ expanding อืม expanding triangle นะคะ มีลักษณะคล้ายกันนะ คล้ายกันเลยนะคะ ระหว่าง Wolf Wave กับ expanding triangle นะคะอ่าใน เอ็ม สิบห้า เนาะ เอ็ม สิบห้า มีโอกาสเป็นแบบนี้นะคะอ่าดูต่อนะคะ และ เอ็ม สิบห้า อันนี้ล่ะอ่า เอ็ม สิบห้า นะคะ ถ้าเขาเบรกอ่ากรณีเขาเบรกนะคะ กรณีเขาเบรก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะคะ เขาก็จะเป็น impulse อะค่ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้สี่ละกำลังไปห้าอ่า ตรงนี้ก็เป็น double bottom พอดี retest มาก็ปุ๊บไปต่อ เขาก็เป็น impulse นะคะ impulse wave อะค่ะนะคะ ทฤษฎีของ Elliott wave ขึ้นไปหาห้า ห้าจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อยสิบ ค่ะนะคะ ก็จะไปทางโน้นเลยนะอ่าสำหรับ impulse นะคะ ก็มีอยู่สองกรณีว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะนั้นราคาสำคัญนะคะ ราคาสำคัญก็คือห้าตั้งแต่ห้าสิบไปจนถึง ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเนี่ยนะราคาสำคัญว่าเบรกหรือไม่เบรกอ่าถ้าเบรกแล้วยืนได้ก็โอเคนะคะ ถ้าเบรกแล้ว retest มาแถวแถวแค่สี่สิบก็ยังโอเคอยู่เพราะว่ามาชน channel ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเบรกแล้วรูดกลับมาทั้งหมดเลย อันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนั้นไม่ใช่ละอ่าไม่ใช่ละก็เราต้องรอนะคะพิจารณาโซนนี้ ห้าสิบสามถึงห้าสิบเก้านะคะก็รอพิจารณาโซนนี้กันนะคะ โอเค ไปต่อใน time frame ใหญ่ค่ะ ส่วนใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยยังไงก็ ขึ้น แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ การที่เขาจะขึ้นก็มีย่ออยู่แล้วนะ เขาจะไปนู่นแหละ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า สองพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มันเป็นเทรนขาขึ้น แต่มันก็อาจจะทำแบบนี้หรือเปล่า อ่าทำแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็อย่างอันเนี้ยเขาก็เป็น move wave ของเขาเหมือนกันนะ อืม หนึ่งนะสองสามสี่ห้าแล้วก็ไปหกนี่เขาก็เป็น move wave ของเขาเหมือนกันนะคะ อ่ะ ไปดูเป็น move wave จริงหรือเปล่านะคะ ก็ไปดู เอ็ม สิบห้า อ่ะ เมื่อกี้นี้ เอ็ม สิบห้า เนาะ เอ็ม สิบห้า เมื่อกี้ไปแล้วเนาะ ทีนี้มาดู เอ็ม สามสิบ ก็เมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ไม่ได้วิเคราะห์ เอ็ม สามสิบ วิเคราะห์อะไร อ่ะ ดูอันนี้ก่อนละกันนะ ก็ เอ็ม สามสิบ นะคะ ก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ เพียงแค่ว่ากำลัง sideway เพื่อที่จะให้มันชน trend line หรือเปล่านะคะ หรือว่าไปต่อมันยังไม่ได้ถึงทั้งข้างบนยังไม่ได้ถึงข้างล่าง ตอนนี้อยู่ตรงกลางค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ตรงกลางนะคะ เออ ก็เลยคิดว่ามีโอกาสเลือกได้ทั้งสองทางนั่นเองนะ <coughs> ไปต่อค่ะนะคะ เอช หนึ่ง นะ ในความที่เป็น เอช หนึ่ง นะคะ ทุกคนดูเมื่อกี้เนี้ย M อะไรนะ เอ็ม สิบห้า ป่ะ ที่บอกว่าจะเป็นมีโอกาสที่จะเป็น Double Bottom ใช่ไหมคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น Wolf Wave อ่ะ แล้วเรามาดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่าง นี่ไง ตัวอย่างของ ตัวอย่างของ เอช หนึ่ง ค่ะ นะคะ ตัวอย่างของ เอช หนึ่ง ตัวอย่างของ เอช หนึ่ง ก็คือว่าจริงๆ เขามีโอกาสเป็น Wolf Wave ได้ไหม เป็นได้นะ นะคะ ก็ถ้าดีดอย่างเงี้ย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาทำห้าตรงนี้เหมือนกัน ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาไม่ทำไง เขายก low ถูกปะ เขายก low นะ พอเขายก low ปุ๊บ เรื่องมันเปลี่ยนไงคะ จากที่เขาจะเป็น Wolf Wave เขาก็เลยเป็น double bottom อ่า break พอดี break พอดี เบรกพอดี ใช่ไหมคะ พอเบรกได้ปุ๊บ เรื่องเปลี่ยนเลย อ่า เรื่องเปลี่ยนเลยนะคะ พอเบรกได้ปุ๊บ เรื่องเปลี่ยนเลยนะ อ่า นอกจากจะเป็น double bottom แล้วนะคะ เขาก็ยังเป็น descending อ่า descending triangle นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ขึ้นลงสารวันขึ้นลงอยู่ตรงนี้ แล้วก็บินเนาะ A B C D แล้วก็ E แล้วก็บินอ่ะใช่ไหมเป็น descending triangle นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะเอ่ออันนี้คือตัวอย่างนะรุ่นพี่เขานะคะอืมเมื่อกี้ เอ็ม สิบห้า ใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้ เอช หนึ่ง ค่ะ เอช หนึ่ง ทำมาแล้วแบบนี้ ยก low ขึ้นมา อันนี้นะคะ ยก low แล้วก็ breakout นะคะก็คือที่บอกว่าจุดสำคัญคือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง ถูกไหม พูดถูกไหม ห้าสิบเก้าอ่า อันนั้นคือมีนัยยะสำคัญนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับโซนนี้ปะก็มีนัยยะสำคัญว่าถ้าเขาเบรกเปี้ยง retest กลับมาก็ต้องแรงต้องแรงต้องแรงไป อันนี้ก็เป็น rectangle แล้วก็เบรกได้ก็ไปรูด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 เลย เพราะว่าเขาเป็น double bottom มาแล้ว อ่า เช่นเดียวกันนะคะ กับปัจจุบันเรามาดูปัจจุบันเรามาดูปัจจุบันนะคะ อ่า ปัจจุบันนะคะ เขาเป็นตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็น wolf wave มาแล้ว อืม เป็น wolf wave นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ไปหก ได้หกละ อ่ะ ได้หกละ ได้ ได้หกเรียบร้อยแล้วสำหรับ wolf wave นะคะ wolf wave ตรงนี้ แต่ทีนี้ในเรื่องของ impulse ล่ะ impulse ตรงนี้ได้เพิ่งได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจะจบแค่ตรงนี้ไหมนะคะ ถ้าห้าจบตรงนี้ ห้าก็จะตรงนี้อาจจะย่อลงมาถึงนี่เลย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด อย่างที่ว่านะคะ หรือห้าจะไม่จบแค่นี้ เพราะว่าห้ายาวได้ไงคะตรงนี้ก็จะเป็น double bottom อะไรไป แล้วก็ breakout บินไปอะไรไปนะคะก็ถึงได้บอกว่านัยยะสำคัญคือ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ ว่าเขาจะเบรกเพื่อไปต่อหรือว่าพอแล้ว retest อ่ะมันก็มีอยู่สองกรณีนะคะ พอรีได้ปุ๊บก็บินจะเข้าจักรวาลเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะ ก็อาจจะทำเหมือนนี้หรือเปล่าเนี่ยนะแต่อาจจะทำเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ก็เป็น wolf wave เหมือนกัน อันนี้ก็อาจจะสร้าง wolf wave ได้เหมือนกัน ในขณะที่ตรงนี้ก็เป็น rectangle นะคะอ่ะ rectangle เนาะโอเคนะคะ นี่คือแนวทางนะสำหรับโค้ชนะคะก็คือเอ่อรอนะคะรอให้เขาไปทำโครงสร้างที่ชัดเจนก่อน แล้วก็ดูว่าตรงเนี้ยเป็นอะไร ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น ห้า จบ ตรงนี้ก็จะเป็น correction นะคะ ก็คือ A B C นั่นเองนะคะ ในส่วนของ impulse นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ A ได้ B หรือเปล่า B นี่จะจบแค่นี้ไหมอ่ะแล้วก็ลงมา C แบบนี้ ลักษณะก็คล้ายๆกัน นะคะ คล้ายๆกันกับอันนี้ โอเคนะ นะคะ ก็สำหรับโค้ดนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนรอก่อนนะคะ ก็คือบินเขาอาจจะถึง high เก่าแหละ แต่ว่าจะผ่านหรือไม่นะ ถ้าผ่าน breakout ได้คือไปต่อนะ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นทั้ง เอ่อ double bottom เป็นได้ทั้งเอ่อ pennant ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะคะเป็น pennant ได้ด้วย แล้วก็เป็นทั้ง diamond ใน time เล็กด้วยนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเช่นนั้นนะเนี่ย diamond ใน time เล็กๆอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาเบรกไปนะเบรกไปแล้วก็ retest ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าอะไรตรงนี้แต่ว่า เอ่อไม่ผ่านก็ลองดูว่าจะลงมาประมาณไหนทำโครงสร้างอะไร แต่ถ้าเบรกแล้วขึ้นไปยืนบนนู้นก็นู่นเลยค่ะนะคะก็ไปเจอกันตรงนู้นเลยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็เป็นมุมมองนะคะเป็นมุมมองแล้วก็หลักการวิเคราะห์นะคะ ตามทฤษฎีนะไม่ได้ฟันธงอะไรนะคะ ว่าจะไปทางไหนแต่ว่า เป็นแนวทางนะคะว่ามีความน่าจะเป็นที่จะไปทางไหนได้บ้างนะว่าถ้าเขาเบรกเราก็วางแผนที่จะ ย่อลงมาแล้วเราก็ทำกำไรเปิด buy ขึ้นไปต่อนะคะ เพราะว่าเขามีเป้าหมายที่ไกลกว่านั้นนะคะ ส่วนถ้าเขาไม่เบรกอืมไม่เบรกเขาก็จะกลับไปที่ใดอ่ะเราก็รอดูกันว่าถ้าเขาไม่เบรกเขาก็มีสิทธิ์กลับมาที่สี่สิบ สามสิบแปดนะคะลึกสุดที่สามสิบ ยี่สิบเจ็ดนะคะหรือลึกกว่านั้นอีกก็กลับมาที่เดิมเลย นะคะ ถ้ากลับมาที่เดิมแล้วทะลุก็จบข่าวขาขึ้นนะคะเขาก็จะไปลงค่ะเขาก็จะลงไปนู่นเลยนะคะจะลงไปที่ นี่เลยนะคะสองพันหกร้อย แปดสิบสองถึงสองพันหกร้อย หกสิบห้า หกสิบสองอะไรไปนู่นเลยนะคะถ้าเขาไม่เบรกนะก็ตรงนี้ก็จะสร้าง impulse wave เหมือนกันนะคะเอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะตรงนี้ก็จะสร้าง move wave เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นแล้วค่อยขึ้นนั่นเองขึ้นไปแปดร้อยอะไรเงี้ยคือยังไงก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ทีนี้เขากำลังทำโครงสร้างนะคะเราก็ต้องอ่า ทำความเข้าใจโครงสร้างของเขาก่อนนะคะแล้วเราจะได้วางแผนการเทรดได้ถูกต้องนะคะโอเคค่ะสำหรับโค้ดนะคะถ้าดีดขึ้นไปก็น่าจะเคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดนะคะแล้วก็ ออเดอร์ที่เคยติดไว้นะคะเคลียร์ทั้งหมดแล้วก็รอดูทรงก่อนนะคะว่าจะเอายังไงนะคะกราฟจะเอายังไงถ้าขึ้นต่อเราก็ค่อยวางแผนเปิด buy ไปนะคะแต่ถ้า ไม่ไปต่อนะคะดันกลับลงมาทำ move wave แถวแถวหกร้อยกว่าๆเนี่ยนะคะเราก็ต้องมาถ้าถ้าจะเปิด buy ก็ต้องมาตั้งรับแถวนี้เนาะโอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากการวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้นะคะเป็นแค่มุมมองนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการ ใช้ทฤษฎีนะคะ มาผสมกับกราฟอ่าเอามาใส่ในกราฟเพื่อที่จะวิเคราะห์การเดินทางของกราฟนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดชื่นชอบนะคะ แล้วก็ มองในมุมการวิเคราะห์แล้วก็อยากรู้เรื่องราวของการเดินทางของกราฟก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะโค้ชจะสอนหนึ่งทุ่มตรงทุกวันเลยนะคะ เทรดสดไปพร้อมโค้ชนี่แหละวิเคราะห์กันสดๆเลยนะคะ แล้วก็ดูสถานการณ์จริงเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเก็บกำไรกันได้เยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันวันจันทร์จ้าหนึ่งทุ่มตรงค่ะ